ขออนุญาตย้ำกับท่านผู้ชมนะครับ HOMEPRO SUPER EXPO
ค่ะ แรงห้ามพลาดเลยค่ะ จัดเต็มสุดท้ายปลายปีตั้งแต่วันนี้ถึง 28 พฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับสมาชิกโฮมการ์ดช็อปซุปเปอร์คุ้มกับโปรโมชั่นและสินค้าเพื่อบ้านจากแบรนด์ชั้นนำ super deal ค่ะ สินค้าลดสูงสุด 80% Super Cash และซุปเปอร์คูปอง รับเงินคืนเข้า HomePro Wallet สูงถึง 100,000 บาท และคูปองส่วนลดรวมสูงสุด 2,300 บาท สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะคะ ยังมี super discount ค่ะ ลดบวกรับเพิ่มสูงสุด 13%สำหรับสมาชิกโฮมการ์ดและบัตรเครดิต HomePro Visa Platinum มี super brand ค่ะ ลดเพิ่มสูงสุด 10%เมื่อช็อปสินค้าที่ร่วมรายการครบตามเงื่อนไข Super Point แลกคะแนนเท่ายอดซื้อ ลดบวกรับเพิ่มสูงสุด 43%
ผ่อน 0%นานสูงสุด 24 เดือนกับบัตรเครดิตและบัตรสินเชื่อที่ร่วมรายการ และพิเศษสำหรับการสมัครสมาชิกใหม่
โฮมการ์ดและช็อปสินค้ารับ point คูณ 3 ไปช็อปฉลองส่งท้ายปลายปีกันได้ที่โฮมโปรทุกสาขาทั่วประเทศ หรือจะช็อปทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่ www.homepro.co.th ค่ะ
ผมก็กำลังต้องอยู่พอดีกำลังปรับปรุงบ้าน
ค่ะ
ก็จะต้องไปดูสักหน่อย